โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา โอ้หนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ ชุมชนเกาะยอ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันนะคะ ว่าคนเกาะยอเนี่ยเขาจะมีวิถีชีวิตกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปกัน
สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม
เกาะยอ เป็นเกาะที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบสงขลาตอนล่าง มีฐานะเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ตัวเกาะมีพื้นที่ทั้งหมด สิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ เกาะยอมีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ทิศใต้ติดกับอำเภอเมืองสงขลาและอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา และทิศตะวันตกติดกับอำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา
เกาะยอในยุคแรกเริ่มประวัติศาสตร์ มีสภาพเป็นป่าเขา เริ่มมีผู้คนอพยพมาอาศัยในปลายสุโขทัยและสมัยอยุธยา ชุมชนบนเกาะยอส่วนใหญ่ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบเชิงเขาริมทะเล บริเวณเขาหัวหลัง เขาสวนใหม่ และเขากุฏิ ชาวเกาะยอในรุ่นแรก ๆ ที่เข้ามาตั้งถิ่นฐาน เป็นชาวไทยและชาวจีนจากโพ้นทะเล ซึ่งผู้คนกลุ่มนี้ต่อมาได้ผสานกลมกลืนกันทางสังคมและวัฒนธรรมกับคนไทยพื้นถิ่น ได้กลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของชาวเกาะยอ สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
เกาะยอ มีประชากรทั้งหมดประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีการประกอบอาชีพทั่วไปเป็นแบบผสมผสาน ระหว่างเกษตร ประมง และอุตสาหกรรม ดังนี้ การเกษตร การทำสวนผักและผลไม้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเอื้อต่อการปลูกผักและผลไม้มากกว่าการทำนา การปลูกผักและผลไม้ถือเป็นอาชีพหลักของชาวเกาะยอ มีทั้งการปลูกจำปาดะ ขนุน ละมุด ให้เป็นผลหมุนเวียนตลอดปี แถบที่ติดกับทะเลก็จะมีการปลูกมะพร้าวบ้าง เพื่อใช้ในการประกอบอาหาร ประมง เช่น จับกุ้ง จับปลา เพื่อมาใช้ในการบริโภคและขาย มีวิธีจับโดยใช้อวนลอย ไซนั่ง ซึ่งเป็นรูปแบบที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันมีการสนับสนุนให้เลี้ยงปลากระพงขาวในกระชัง เพื่อส่งเสริมอาชีพเสริมของชาวเกาะยอ อุตสาหกรรม เช่น การทอผ้าเกาะยอ การทอผ้าด้วยเส้นไหม ซึ่งมีรายได้ค่อนข้างสูง ชาวเกาะยอ จะรับจ้างทอผ้าโดยได้ค่าจ้างเป็นหลาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อหลา ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายได้อาชีพเสริมให้แก่ชาวเกาะยอด้วยเช่นกันค่ะ
แถวบ้านเก่าโบราณ อยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย
ประชากรของตำบลเกาะยอส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ซึ่งชาวเกาะยอขึ้นชื่อว่าเคร่งครัดในพุทธศาสนามาก เหตุที่ชาวเกาะยอมีความผูกพันกับศาสนาพุทธนั้น เป็นเพราะวิถีชีวิตเกี่ยวพันกับพุทธศาสนาตั้งแต่วัยเด็กจวบจนถึงวัยชรา เพราะสถานศึกษาในตำบลเกาะยอจะตั้งอยู่ในวัด อีกทั้งวัดยังเป็นศูนย์กลางในการประกอบกิจกรรมต่างๆ ยังมีวัดในพุทธศาสนาทั้งหมดสี่แห่งได้แก่ หนึ่ง คือวัดเขาบ่อจะตั้งหมู่ที่หนึ่ง ตำบลอ่าวทราย สอง วัดแหลมพ้อ หมู่ที่สี่ บ้านสวนทุเรียน และ สาม วัดโคกเปี้ยว จะตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้านท่าไทร และสุดท้าย สี่ วัดท้ายยอ สถานที่ตั้งจะตั้งอยู่ที่หมู่ที่แปด บ้านท้ายเสาะ และมีสำนักสงฆ์ ศาลเจ้าจีน และสถานปฏิบัติธรรมอย่างละหนึ่งแห่ง
สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา
พิธีกรรมประเพณีที่สำคัญ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นเขากุฏิของชาวเกาะยอ เกิดจากความศรัทธาต่อองค์สมเด็จเจ้าเกาะยอ ก่อให้เกิดพิธีกรรมเพื่อบูชาสมเด็จเจ้าเกาะยอ โดยจัดประเพณีแห่ผ้าขึ้นเขากุฏิประจำในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า จุดมุ่งหมายของประเพณี หนึ่ง เพื่อเฉลิมฉลองประเพณีการทำบุญในวันวิสาขบูชา และร่วมระลึกถึงบุญคุณของสมเด็จเจ้าเกาะยอ สอง เพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาพระพุทธศาสนา และต่อพระองค์สมเด็จเจ้าเกาะยอ สาม เพื่อห่มองค์เจดีย์และห่มพระพุทธรูปสมเด็จเจ้าเกาะยอบนยอดเขากุฏิ โดยชาวเกาะยอจะร่วมมือกันทอผ้าเกาะยอใช้สำหรับห่มผ้าองค์พระเจดีย์ โดยชาวเกาะยอร่วมลงมือกันทอผ้าในต้นเดือนเมษายนของทุกปี
บ้านเก่าโบ ราณอยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย
เกาะยอ จังหวัดสงขลา มีสินค้าท้องถิ่นที่โดดเด่นหลายประเภท รวมถึงผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรและชาวประมง ดังนี้ ผลิตภัณฑ์จากเกษตรกร หนึ่ง ซาลาเปาไข่คอบเกาะยอ ซาลาเปาที่โดดเด่นด้วยการนำไข่คอบมาผสมเป็นไส้ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวพื้นบ้าน สอง ข้าวยำใบยอ อาหารพื้นเมืองของชาวเกาะยอ สาม ยำสาหร่ายขุนนาง อาหารพื้นเมืองที่ใช้สาหร่ายขุนนาง สี่ ผลไม้ขึ้นชื่อ จำปาดะ ผลิตภัณฑ์จากชาวประมง หนึ่ง ปลากะพงสามน้ำ เป็นอาหารทะเลที่ชาวเกาะยอเลี้ยงไว้บริโภค สอง กุ้งแห้งเกาะยอ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียง โดยมักจะถูกนำเสนอเป็นของฝากหรือสินค้าที่ระลึก ผลิตภัณฑ์ทอผ้า หนึ่ง ผ้าทอเกาะยอ มีลายผ้าหลากหลายรูปแบบ เช่น ลายดอกรัก ลายดอกพิกุล หรือลายอื่นๆ ผ้ามัดย้อมเกาะยอ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความประณีตและเป็นสัญลักษณ์ทางหัตถกรรมพื้นเมืองของชาวใต้ โดยมีการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อไม่ให้เกิดการสูญหายทางศิลปวัฒนธรรม
สงขลาลองมาสงขลากันไหม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เสร็จสิ้นการลงชุมชนกันเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปของพวกเรานะคะ
ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
มาสงขลากันไหม